ยิงไปก่อนครับเห็นต้น เรียบร้อยน่าจะโดนนะ โดนครับโดน น่าจะโดนนะครับเอาโดนครับโดน นี่ครับผลงานรวม โอ้โห สวัสดีครับนะนะพบผมชัดเซล่าพันปลาสุโขทัยพลัดถิ่นนะครับ วันนี้ออกมายิงปลาครับ ลองมาดูแม่น้ำปลาจีนครับออกมาประมาณเที่ยง ก็ออกมาเลาะหาลองยิงปลาดูเนี่ยครับ ก็เข้ามาเจอ มาเจอหมายเป็นเหมือนคลอง คลองย่อย ที่มันเชื่อมต่อ ออกมาจากแม่น้ำนะครับเราจะมันจะมีผักตบชวาเยอะเลย ก็เป็น เนี่ยเข้ามาทาง นาของชาวบ้านเนี่ยครับจอดรถไว้ตรงริมถนนแล้วก็เดินเข้ามา ก็ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าหมายที่ผมเข้า มันเป็นแบบไหนนะครับ และนี่ครับ วันนี้มากับ มือสอด ไม้ชิงชัน วันนี้เปลี่ยนครับเผื่อได้ยิงไกลๆบ้างครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวให้ชมหมายที่ผมเข้านะครับมันไม่ได้เป็นพุ่มเป็นอะไรครับมันเป็นคลองแล้วมีต้นไม้อยู่ต้นนึงที่ที่ผมมาแอบอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับหมายผมจะเป็นแบบนี้นะครับนี่นี่ เป็นคลอง นี่รถผมจอดอยู่สุดทางแล้วนะครับ เดินเดินเข้ามานี่มันเป็นป่าผักตบชวาเต็มเลยครับ แล้วมันจะมีเวิร์งอยู่เวิร์งนี่เวิร์งเดียวครับมีต้นไม้อยู่ต้นเดียวนี่ด้วย แล้วด้านหน้าไปก็เป็น เป็นแม่น้ำครับนี่ครับนะ แม่น้ำอยู่ด้านนอกนู้นนะครับเลย เลยพุ่มนี้ไปนิดนึงครับเนี่ย เป็นแม่น้ำแต่คลองนี้มัน เข้ามาด้านนี้ครับ มีผักตบชวาเต็มเลยก็เลยมายืน ซุ่มดูตรงนี้ครับ แล้วก็ใช้อาหารเม็ดอ๋อยไปครับนี่อ๋อยไปแล้วครับ อ๋อยไปด้านนู้นกับด้านหน้านี้มันลอยกลับมานะครับ เดี๋ยวเราลองมาลุ้นดูครับว่า จะเจอตัวอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ ก็น่าจะมีอะไรเข้ามาให้เราได้ยิงบ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตนั่งนั่งซุ่มดูก่อนนะครับ ถ้ามีผลงานเดี๋ยวได้ชมกันครับ ยิงไปก่อนครับเห็นตัวเดียว โดนครับทับทิม ไม่ใหญ่มาก ตอนแรกกะจะรอมีตัวอื่นบ้างไหมเห็นตัวเดียวสัตว์ก่อนเลยครับ เนี่ย ก็ตัวกำลังกินครับไม่ใหญ่มาก หนึ่งแต้มนะครับ ก็เป็น คลองย่อยออกมาจาก แม่น้ำบางปะกงครับ ก็ลองมานั่งดูก็เห็นมีผักตบชวา นู่นนะครับรถจอดอยู่นู่น ลองเดินลุยเข้ามาดูครับมีต้นไม้ตรงนี้ต้นเดียว โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนั่งต่อครับเก็บปลากันครับทับทิมนะครับหนึ่งแต้มวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพรานปลาสุโขทัยพลัดถิ่นให้ด้วยนะครับ จะมีปลานิลเข้า น่าจะปลานิลครับปลานิล แต่ยังไม่เห็นตัว เรียบร้อยน่าจะโดนนะ โดนครับโดน น่าจะนิลใหญ่อยู่ครับ เข้ามาหลายตัวอยู่นะ อืมอืม โคตรปลานิลอีกแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นก่อนนะครับมันยังมีอีกครับ โอ้โหดูตัวครับ โอ้โห ไม่เล็กครับ ดูไซส์ครับ โอ้โห นิลนะครับเนี่ย เทียบกับมือครับ โคตรใหญ่ครับ โอเคครับมันยังมีอีกนะครับผมว่าเดี๋ยว รีบเก็บปลาก่อนนะครับ รอแดดแป๊บนึงครับรอแดด มองไม่เห็นครับ ปลานิลใหญ่นะปลานิลใหญ่ แต่แดดไม่มีครับมันมองไม่เห็น ไม่รู้โดนไหม ไม่โดนครับแต่ยังอยู่ด้วยครับเมื่อกี้ โอ้ยเค แดดมันไม่เห็นมันมันแดดมันล่มไปพอดีครับ เห็นเงาเงาก็เลยซัดเลย ไม่น่าใจร้อนเลยครับ โอเคเดี๋ยวรอใหม่ครับเมื่อกี้มันยังอยู่เลยครับมันไม่หนีครับ แต่พอดึงเชือกมามันหนีครับ โอเคเดี๋ยวรอลุ้นใหม่ ต้องรอมันเอียงข้างก่อนนะครับ มันไม่เอียงข้างมันไม่เอียงข้าง น่าจะโดนนะ โดนโดนโดน สาวเลยครับ นินครับ เฮ้ย โดนไหมเนี่ยโอ้โดนครับขึ้นมา ไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวกำลังกินครับ โอ้ นี่ครับ สายดีครับ กำลังเลยครับ เกือบผิดเหมือนกันครับเกือบลอดท้อง แต้มที่สามครับ โอเคได้กับข้าววันนี้ ฝากนะนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพรานปลาสุโขทัยพลัดถิ่นให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ดูดอกเงี้ยงพับน้าเมฆครับทำงานอีกแล้วครับเงี้ยงพับดับวิญญาณครับ โอ้ ทะลุทะลวงครับโอเคขออนุญาตเก็บปลาครับ จะใหญ่ อุ๊ยหลายตัวครับหลายตัว เป็นฝูงนะ เดี๋ยวรอดูไซส์ก่อนนะครับ โอ้โห เป็นฝูงครับ ไม่ได้จังหวะครับ เต็ม โอ้โห เราเลือกไซส์ก่อนนะครับ เป็นฝูงเลย โอ้โห เลือกยิงไม่ถูกเลยครับโอ้โหมีแต่ใหญ่ๆครับ ผมว่าผมเข้าไปเลือกใกล้ๆดีกว่านะ ใจเย็นก่อนครับไม่รีบก็ไม่รีบ โอ้โหเพียบเลยครับผมให้ดูก่อนนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับตัวเริ่มเลยนี่ครับ ยิงตัวนี้แล้วกัน ไม่โดนเย็ดแค่เป็นฝูง เย็ดแค่ อุตส่าห์เลือกยิงตัวใกล้ โอ้ยเอาไม่ไม่ไม่ โดนครับตัวนี้ไซส์ใหญ่หน่อย ไซส์ใหญ่กับเพื่อนหน่อยครับ โอ้ ใหญ่เลยครับ เป็นฝูงครับ โอ้ นี่ครับ ตัวครับ ไม่เล็กครับไม่เล็ก โอ้ เงี้ยง พับน้ำเมฆจัดการอีกครับ เงี้ยงพับดับวิญญาณ โอ้สายสวยครับตัวนี้ โอเคครับขออนุญาตจับเก็บปลานะครับมันยังมีอีกนะครับ เผื่อได้ ตัวนี้ตัวที่สี่แล้วนะครับ โอเคครับขออนุญาตเก็บปลาครับดูตัวครับ โดนโดน ตัวที่ห้าครับโอ้ โดนครับแต่ไม่ใหญ่ สายกำลังกินครับ อ่า นี่ครับ ดอกโอ้ เรียบร้อยครับ เข้าจุดนี้ ไม่รอดครับ นี่ครับ เข้าสวยครับแผลนี้ ใหญ่นะครับ ก็กำลังกินนะครับสายกำลังสวย นี่ครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือครับ นี่ครับเป็นถุงนะครับนี่ นี่ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บปลาครับขอนั่งต่อครับเผื่อจะมีเข้ามายังมีเวลาครับ แม่น้ำนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับแม่น้ำบางปะกงนะครับคลองซอยเข้ามานี่นะครับผมไม่ได้ยิงปลาบ่อนะครับให้ดูนะครับนี่ครับแม่น้ำ แม่น้ำบางปะกงครับ โอเคครับ ไม่น่ายิงเลยลงก่อนครับ ไม่โดนแน่ๆครับอันนี้ โดนนะครับเอาโดนโดน โอ้ย สายสวยอีกแล้วครับ นี่ครับ โอ้ สายไม่เล็กนะครับเนี่ย ดู โอ้ยยังพับดับวิญญาณครับนี่นะเมฆขอบคุณมากครับที่มอบให้ จัดหลายแต้มเลยวันนี้นี่ อยู่สายครับ สวยๆครับ โอ้ยหมานะวันนี้ นี่ โอ้ย ถุงจะไม่พอใส่ครับ โอ้ ขออนุญาตเก็บปลาครับเนี่ย ยังมีเวลาครับ เผื่อจะได้เพิ่มอีกสักตัวหนึ่งไหนๆก็มาแล้วผมมาไกลครับอันนี้แม่น้ำบางปะกงนะครับแถวแถว เลยใกล้ๆแถวบางขนาดอะไรแถวนี้ครับแต่ผมมาจากหนองจอกนะครับ เอาให้คุ้มค่าน้ำมันหน่อยครับวันนี้โอเคครับขออนุญาตเก็บปลาครับ ครับนะวันนี้เราก็มาปิดคลิปกันดีกว่าครับ น้ำลงแล้วครับแล้วก็ได้เวลาแล้วเย็นแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้โหมีผลงานครับถือว่ามานะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผลงานรวม ก่อนกลับบ้านนะครับเพราะว่าถ้ากลับไปสรุปที่บ้านนี้น่าจะมืด เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับผลงานรวม โอ้โห แขนสันครับวันนี้ ถุงเกือบแตกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ เดี๋ยวผมจะชั่งชั่งน้ำหนักรวมก่อนนะครับ ว่า มันรวมแล้วหนักเท่าไหร่นะครับแต่หนักมากครับ นี่ครับ เจ็ดโลสี่ครับ เอาเรื่องครับวันนี้ โอ้ สายสวยเลยครับ อย่าให้ดูซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูน้ำหนัก ตัวที่ไซส์ใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับผลงานรวม โอ้วันนี้ ใจหกห่างครับ สายสวยๆเลย โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูไซส์ใหญ่สุดกันเลยนะครับ ว่าจะเท่าไหร่นะครับ สองกิโล สองกิโลนะครับ ตัวนี้ นะ โอ้ยดูไซส์ครับ ดูฝ่ามือครับ อ๋อ ได้ประมาณสามตัวนะครับไซส์นี้ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูไซส์รองนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน อ่ะนี่น่าจะไซส์รอง โหลเจ็ดครับ นี่ก็ไม่เล็กนะครับนี่ดูมือครับ โอ้โห สรุปเราก็ได้ทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตัวนะครับ ทับทิมตัวหนึ่งครับ แล้วก็ ปลานิลห้า ครับผลงานวันนี้เลยนี่ วันนี้เอากระบอกนี้มาครับ มือสอดปลายชิงชันครับล้างเนียม ยางตองสีครับ <laughs> ลูกดอกเงียงพับน้ำเมฆครับทำงานครับวันนี้เงียงพับดับวิญญาณ โอ้ยวันนี้กลับก่อนดีกว่าครับ ก็ฝากนะนะที่ชอบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพรานปลาสุโขทัยพลัดถิ่นให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับลากันด้วย นินไซโบครับ สวัสดีครับ